สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเดินดู ทิวทัศน์บรรยากาศนะคะ เดินชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ เดินสักรอบ รอบเดียวพอ บรรยากาศน่าเดินมากค่ะ
มีอีกไหมแม่
นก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 
โอ้คนเยอะ เป็ดกับลิง มันคือนกอะไรแม่
นกเขาไม่ใช่นกเรา
นกอะไรก็ได้ที่บินได้
ใช่แล้ว นกอะไรคะ ไม่มีเป็ดเนาะ
ไก่
ทางนี้ก็จะเป็นป่า
ป่าอะไรป่าอะไรไม่รู้มีกลิ่น ตรงนี้เสียงนกร้องจิ๊บๆแม่
ใช่ไหมไหนล่ะ หาเสียงนกสิ ตรงนี้เหม็นตุตุ ขี้หมาแน่เลย พากันจูงหมาแล้วไม่เก็บกันหรือเปล่า
น้ำมะพร้าว
นิสัย <laughs> นิสัย ถูก มาเดินเร็วๆ
เดินทำไมเดิน
ก็เดินเร็วๆนะมันไกลอยู่นะ มันไกลนะ
ไม่ไกล
จริงเหรอ
แม่ก็ปรับความเร็วได้แม่ก็ตัดต่อความเร็วได้
ไม่ตัดไม่โตอ่ะ
ขึ้นปวดเยี่ยวมากเลยนะ
นั่น นู่นเข้าไปเยี่ยวนู่นไป ไม่ตัดไม่โตอ่ะ ขี้เกียจ เอาแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงน้ำตก
ในน้ำตก
น้ำไหล มนุษย์รูเหรอ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าขึ้นไปดูเขาฝั่งโน้น
อยากไปดูเหรอ
ไม่ไป
ไม่ไป
<laughs> ตอบอย่างเร็วด้วยนะไม่ไป ต้องเดินไกลๆ อันนั้นก็จะเป็น
รอด้วยดิ
รอทำไม
เดินทำไม
ชมกันค่ะ
แต่ก่อนมันมีเป็ด ไม่ได้ทำ
ทางนั้นก็จะไปทางดูทะเล
จริงเหรอ
ทางนั้นไปดูทะเล
ไปบ้านเขา
ทางไปบ้านเขาไง
ไงบ้านข้างบน
ทางนี้ก็จะเป็นสระน้ำ
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby.
ขับรถก็ยังเข้าป่า
Put our pictures on the shelf.
เดินก็เดิน
Swore I'm over you, oh well, it's not that
เข้า ป่า
นอร์เวย์มีแต่ป่า
easy.
นอร์เวย์มีแต่ ป่า
Waking up in this place all alone.
ไม่รู้มาดูมันก็ป่า ปวดคอ
Staying up night and day on the phone. Can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one.
มันไม่ใช่ปลาเลี้ยงนั่นน่ะ
No, no.
ปลาเลี้ยง
นั่นไงเป็ดมีอยู่สองตัว
เอ้ยเป็ดนั่นน่ะที่มันมุดน้ำมันก็โผล่มา
เออ <laughs> วันนั้นใช่ไหมโอ้ยรู้สึกปวดหลังใช่ไหม
เป็ด
ไหนมุดได้นานด้วยนะนั่นน่ะ
ไม่
ไหนเขาไปโผล่นั่นมุดอีกแล้วเขาไปโผล่ตรงไหน
แม่ง มันแกล้งคนได้นะเป็ด
นั่นไง เขาโผล่มาแล้ว
Lately, I've been trying to fix the mess,
น่านมุดไปอีกแล้ว
get myself up out of bed, but I'm feeling empty.
ตัวนั้นโผล่ขึ้นมา
Maybe I need to try something else. Get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone.
เขามุดไปกินป่า
Staying up night and day on the phone.
มันโผล่ขึ้นมาอย่างเร็วนะ
You're not the one.
เล็กด้วย
No, no.
ว่าหนูไม่เห็นปลา
You're not the one,
ใช่ไหม
เหมือนนะเพราะว่ามันไม่เห็นตัวมันเลยมัน
เออตอนไม่แม่ตอนมุดอ่ะแม่นึกว่าปลาวันนั้นอ่ะ
หนูเห็นเป็นตัวเลยตัวแบบขาวด้วยนะมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
เอาตอนมุดเหรอ
หนูตอนกระโดดขึ้นนะ
อ๋อตอนขึ้นเห็นอยู่ ตอนขึ้นเห็นอยู่
ก็เห็นปลาอยู่นะ
ไม่ตอนแรกคอยาว นกตัวนั้นอะคอยาว
แล้วทำไมเลยบินแบบปลากระโดด
แม่เลยว่า นึกว่าตัวอะไร จนที่ว่าเขาบินออกจากน้ำนั่นแหละ
ฮะ มันบินออกจากน้ำเลยมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ว่าย
ก็บินไง
นั่นแหละมันบินอยู่เนี่ย มันแกมันบินได้สำเร็จมันก็
แล้วมันก็จะเป็นเขาลำน้ำลำน้ำลำเขา แล้วก็มีเครื่องบินด้วย นู่น เครื่องบิน
เราเห็นไหม นี่ต่ำนะ
ต่ำไหม สงสัยเขาได้ปลาแน่เลยเขามุดแต่ตรงนั้นน่ะเป็ดสองตัวน่ะ น่ะมุดอีกแล้วเห็นไหม ตัวนึง
ปลามันโผล่ขึ้นมาคืออะไรเลยนะ
ไม่รู้นะ
หนูเห็นคนนั่งก่อนนั่งก็เหมือนกัน
เป็นไรอ่ะ
ไม่หนูเห็น
อ่ะขึ้นเขาแล้วค่ะพี่น้อง
ขึ้นเขา
ขึ้นเขาแล้วนะขึ้นเนินนะคะขึ้นเนินเขา
ขึ้นเขาแล้วนะคะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
แล้วนะคะพี่น้อง
แล้วก็
เรากำลังขึ้นเขานะครับน้อง
พี่น้อง นะครับน้องน้องๆ พี่พี่สิ
กับน้อง
ครับน้องอะไร
นี่ไงแม่หนูเห็นคนนั่งตรงนี้แหละที่หนูพูดถึงอะ
นะครับพี่พี่นะครับน้อง
อ่ะ
อ๋อนี่ไง
ไปอยู่ไป
ไปไหน
อยู่กับเขา
เอ้า <laughs> ไล่แม่ให้ไปอยู่กับเขาเออ คนแบบนี้ก็มี ไปอยู่ไปนะ <laughs> ทางนี้สวยนู่นไงเป็ดไหมทางโน้นอะไรนั่นน่ะขาวๆฮะ
ผู้ ไม่ใช่ตัวผู้นะ ไม่ใช่ตัวผู้นะ
เอ้าอะไรอ่ะ
หนูไม่ใช่ตัวผู้นะแม่
เดี๋ยวงง
ก็แม่พูดว่าผู้นะ
ฮะ
ก็ไม่ใช่ตัวผู้ไง
เป็ดนู่นน่ะยืนอยู่เตียว ที่เราเดินผ่านมา หญิงปลาหญิง ปลาเยอะเลย
ไหน
นั่นไง
สตาร์ไม่ดี
อ้าวมุดลงไปแล้ว
ไหนปลา
ไม่รู้อะนั่นไง
อ๋อนี่ไง
ยืเป็นแถวเลยเห็นไหม
น้องหวยแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวอะไรนั่นน่ะสามตัว
ไหน
มันปลาลายว่ายนั่นน่ะ
มันไม่บินเข้าไปในท่อในน้ำนี่หรอ
บินบินยังไงว่าย <laughs> ปลาบิน
บิน โอ๊ย ปวดจังเลย มันไม่บินเหรอ มันไม่บินขึ้นภูเขาเหรอ
อันนี้ลูกอะไรไม่รู้นะเต็มเลยเต็มต้นเลย
ถึงพูดถึงคิดอะไรอยู่ถึงพูดบินวะแม่
ไม่รู้ บินก็บินไปเหอะ
ปลาก็ไม่เห็นหรอปลามันมีไอ้ตรงนั้นน่ะเหมือนปีกใช่ไหมล่ะก็ บินไง
โอ้
น้ำมะพร้าว เลย
น้ำมะพร้าวอะไร น้ำมะพร้าวก็จะมีรสชาติไง เออ แต่แล้วที่จอดรถอยู่ที่นู่นอ่ะ นู่นอ่ะอยู่ตรงทางลงทางโน้นอ่ะ
มั่วหนึ่งขึ้นทางนี้ได้
ดียังไงอ่ะ
นู่นน่ะขึ้นทางนู้นได้
ได้อ่ะ
ไม่รู้
เออได้ใช่ไหม อุ้ยตรงนี้ปลาเยอะเลยเงียบเงียบเงียบจะไปถ่ายปลา
อยู่ใกล้มากด้วยแม่
เออเบาเบาเบา
เข้าท่อมันจะเข้าท่อ
เข้าท่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็มันลงในท่อมันเข้าท่อ
เหรอ อย่าเหยียบหินนะเหยียบหินไอ้ใหญ่ๆนี่ไง
เอามันออกจากท่อ
You got me feeling love,
Even though I hold us up, let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling love. Even though I hold us up, let me know if you ever think that I am being so.
เออเขาอยู่ในท่อนี้เนาะ ออกเต็มเลย
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
มีอีกไหม
Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute.
ไปดีรออะไรอะ
Second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute. Stay a minute,
มึน
another minute.
เฮ้ยดูสิมาคืนแล้วเยอะแยะเลยอ่ะ
Stay a minute.
มาเข้าท่อคืน
Stay a minute.
นี่เป็ดทางนี้เยอะเลยเป็ดทางนี้เรามาดูเป็ดกันค่ะ เอาทางนี้ก็มี
จับได้ไหมอ่ะ
ยังไงหญิง
หนูผลักไม่ลงน้ำเลยนะ
ไม่ no no no.